พิธาประกาศแล้ว เลขที่จะออกในวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก ลั่น งวดหน้ามาแน่ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ได้มีรายงานว่า หลังจากนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกคนที่ สามสิบ เคยโพสต์ภาพสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา และมีหลายคนซื้อตาม ได้รับโชคกันไปเต็มๆมาแล้วนั้น ขณะที่งวดล่าสุด นายพิธาก็ได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมสลากหมายเลข เก้าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหก หลังมีแฟนๆไปทวงถามกันเป็นจำนวนมาก และหลายคนก็รอลุ้นว่างวดนี้จะเข้าเป้าอีกหรือไม่ กระทั่งช่วงบ่ายที่ผ่านมา ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งคือหมายเลข เก้าสองสองหกศูนย์ห้า และเลขท้ายสองตัว หนึ่งหก ไม่เข้าตามเป้าตามสลากของนายพิธา อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวได้งัดเอาวิชาคณิตศาสตร์ มาบอกเหล่าแฟนคลับชาวด้อมส้มว่า สามบวกเจ็ดบวกหก ก็เท่ากับ สิบหก แต่สงสัยจะออกงวดหน้าอีกที วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ที่รัฐสภา